เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มปวดซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ในวันที่คุณเดินเข้ามาวันเราได้นั่งมองตาคุณบอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยที่ตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนว่ามีคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนว่าโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีหวังในวันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง เอาไหนวัยรุ่นขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยล่ะ โอ้โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้น คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องพลาดอีกครั้ง ขอบคุณฮะ มีอะไรคุยคนข้างๆก่อนได้นะฮะ จบแล้วหนึ่งเพลง นี่ยังมีชีวิตอยู่
มันเลยไม่มันเลยไม่สนุก มันเลยช้าๆมันไม่มันไม่คึก
อ่ะโทษนะฮะ มาฟังเพลงหรือมาเชียร์มวยฮะ แม่ไหวอยู่แล้วอ่ะไหวอยู่แล้วสบายนะฮะ เพลงต่อไปนี้ เปลี่ยนบรรยากาศจากป๊อปแบ๊วๆของลิศนะฮะ ที่เวลาไปไหนก็คิคุอโนเนะเหลือเกินนะฮะ เปลี่ยนมาเป็นแนวร็อกบ้างดีกว่าดีไหมฮะ เพลงนี้ลิศคิดว่าทุกคนในที่นี้ต้องรู้จักกันแน่นอนและร้องตามกันได้แน่นอนนะครับมาโดดไปพร้อมกันกับเพลงนี้ฮะคุกเข่าครับ